สวัสดีครับ ขออนุญาตโชว์นะครับ จิ้งโกร่งกำลังวางไข่ครับ หยกเทียนเล่อฟาร์ม รอบนี้คือไม่รับแล้วนะครับ การจอง เพราะว่ารับแค่นี้ครับ รับเท่าที่ลูกค้าสั่ง เพราะว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมจะจับแล้วครับ แน่นทุกถาดครับผม ไข่ที่ได้ไปก็จะได้ไปตามนี้เลย ตามที่ตัวแมลงลงไข่เลยครับ ถ้าสนใจรอบหน้าก็สั่งก็ได้ครับ เพราะว่ารอบนี้ผมไม่รับเพิ่มแล้วครับ